รับชมกันอีกคลิปครับผม หาหน่อไม้ก่อนครับพี่น้องบาดนี้ ตัดไม้คันกอครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่สิพาพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้ครับ เอาจักยามก่อนพี่น้องพอได้แกงนะครับ มาฮอดนี่ก็พุ่นสองหน่อ งามๆครับ ภาพมุมสูงพี่น้อง ไม่ครับ คันกอกับสมาบ่คือไปละ แต้มแดงแข็ง ไปหาตัดเอาใหม่อยู่พี่น้อง กอบ่งาม นี่ หน่อผ่านไปโอ้ย สิฮอดฝั่งเซมับอีหลีเด้หน่อไม้ หาหน่อจักยามก่อนพี่น้องผม โอ้ย คันกอบ่งาม หน่อไม้แดงๆเลยครับ อยู่กอนี่หลายหน่ออยู่ครับพี่น้องผม ไก่ไปได้คันกอมาใหม่ มีแต่อันนี้งามๆครับ เฮ็ดหน่อไม้ขวด โอ้ย หน่อไม้ถุง พี่น้องผม อยากคอดกันครับ ค้อนออกพี่น้อง มันยังบ่กีดถุง เฮ็ดหน่อไม้ถุงพอดีเลยครับเนี่ย หน่อไม้ขวด คอนออกไปเลยครับเนี่ย ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลย เพราะว่าเอาไปมันก็ได้แกะถิ่มคือเก่า เฮาจั่งบ่หนัก อ้าย มีแต่หน่องามๆ ครับ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง หาหน่อไม้กับบ่าวไก่อีกครับ จักยามก็เซาดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่ละ เต็มยามนี่ละ ไปครับ หน่อนี่อยู่ต่ำๆ สวยงามครับ หักเอาเลย ฟังเสียงอวดอวด เดี๋ยวใส่ยามไว้ก่อน นี่ครับ หน่อสิหักได้บ่นี่ มือเข้าได้บ่น้อ คือดึงบ่มาล่ะ นี่ โอ้ ได้น้อยเดียวครับตัวนี้ นี่หน่อหนึ่งไปดึงเอาฝั่งพุ้น นี่ครับ อยู่ข้างนี่ก็มี ห้วย หลายหน่ออยู่ครับ พู้นข้างบนก็มี หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม แดงจึ่งขึ่ง เอาได้บ่น้อ ปื๊ด ข้างบนก็มี เดี๋ยวบ่าวไก่หาวิธีเอา เดี๋ยวไปอยู่ตำแหน่งพุ้นครับเฮา ครับ หน่อหนึ่ง ป้าสิไปเอาอยู่ฝั่งพุ้น เอาบ่ได้พี่น้องผม มันหกแฮง ก่อบ่ได้ มันขึ้นอยู่กลางหน่อ กลางกอ เอ้า ลงใส่กลางเหง้า กลางกอจั่งใด๋ นี่สองครับ อยู่นี่ก็หลายอยู่นะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแหนง ทางพี้ก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จะกอก่อนครับพี่น้อง โอ้ยเขียนดินเขา มือจ้า ได้หอบนึงครับ เดี๋ยวยังเอาไปคอน ก่อน้ำมันนี่ก็หลายอยู่ครับพี่น้องผมหน่อไม้ หน่อไม้ช่วงนี้ขึ้นเหี่ยวกำลังหลายเลยครับพี่น้อง อ่อนๆ อวบๆ ซะละ นี่ฟังเสียงออดออดลงมา <laughs> มันกอก็บ่ซื่นกอยากพี่น้อง นี่ครับ ไล่ได้อีหลีเลย นี่ยังเอาไปก่อน เก็บกองไว้ก่อนครับ ยังนี่อยู่ไกลครับ อีกอันหนึ่ง มันอยู่ไกลดึงเอาเลยครับ ตัวนั้นแดงจึ่งขึ่งอยู่ ไปกอครับพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่ กอออกมาบ่ล่ะ โอ้ มันยังละ สิว่านี่เนาะพี่น้อง หนามไผ่ครับ ถือมือ โอ้ สิลงไปยังละกลางกอ โอ้ย ลงกลางกอละ ตัวนี้เป็นหน่อเลยครับ สวยอีกแล้ว กอนี่ก็บักหลายเลยครับ สี่หน่อ ห้าหน่อ มีหน่อใหญ่ มีแต่คันกอเลยครับ บ่มีเสียม มาเลย เฮ็ดหน่อไม้เผา หน่อไม้เคี่ยน เผาแล้วก็เคี่ยนไว้ถ้าซุปนะฮะ ย้ายไฟไปวัดไปวาก็พอได้ เอาไปเฮ็ดจังหันจังเพลเพิ่นครับพี่น้องผม อุ้ย ตัวนี้บ่ออกซ้ำ เดี๋ยวเอาหน่อใหญ่ดีกว่า หน่อใหญ่สิได้บ่ล่ะ หน่อใหญ่ โอ้ย โอ้ย ใหญ่ๆ กอหักครับ ดึงบ่ออกพี่น้อง คันกอหักเลย เดี๋ยวไปเฮ็ดคันกอใหม่ก่อนครับ หน่อใหญ่อยู่ครับผม อุ้ย เกียบปากคาบดิน หน่อหันอยู่ในครับพี่น้องผม ดึงจนคันกอหัก เดี๋ยวยังสิกลับไปเกาะเอาใหม่ คอนมันนี่ก่อน ดึงจนคันกอหัก หน่อไม้ก็มีอยู่ครับ พอได้อยู่ น้อยๆ นี่ ต้มกินกับแจ่วครับ ยำเปาะเปาะเปาะดีแท้เด้พี่น้อง หน่อไม้เป็นบ้องนี่ ยังอีกกองหนึ่งครับ ว่านี่ไปก่อน ครับ คอนแล้ว มีอีกกองหนึ่งครับ คอนซะก่อน นี่ คอนออกจั่งเอาเมือง่าย บ่าวไก่ก็หาไปซั่นแหละพี่น้องผม บ่ได้แนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่ง บ่หาก็บ่ได้กิน ปานนั้นหาก็ยังสิบ่ได้กินอยู่เด้พี่น้อง เอ้า ตัวนี้หักนี่บ่ หักนี่ไปต้ม ใช่นี่แต่บ้านบ่าวไก่บ่อึดหน่อไม้พี่น้อง บ้า มันคือเต้นดีแต่เอานี้นะนี่ เอานี้ดีกว่า เต้นดีพอเลย อยู่ดองดองนี่ บ่ได้ปลาก็หาเบิ่งหน่อไม้ฮอดยามเพิ่น วันก่อนฝนทำท่าสิตก มาฮอดมีแต่ลมจอดๆ มามิดจีดี นี่ครับ คอนแล้ว งามๆ เลยครับ เอายาม ยามก็สิเต็มแล้วครับนี่ <laughs> จักยามก็พอพี่น้องผม หนัก จั่งค่อยมาหาเอาใหม่ เอาไปหลายๆ ก็กินบ่แล้ว <coughs> จั่งค่อยหาใหม่ หาคู่มื้อ มื้อละ 10 หน่อ 20 หน่อ พอได้กิน แต่ว่ามื้อนี้จะไปเคี่ยนไว้พี่น้องผม ไปต้มไว้จะกินกับแจ่วก่อน นั่น คือแล้วครับ กลับมาแก้แค้นหน่อไม้สองหน่อนี่ครับ ที่คันกอบ่าวไก่หักพี่น้องผม คันกอใหม่มาเปลี่ยนทีหลัง คือบ่มีจังหวะ กอละบาด โอ้ย บ่ได้ก็จะ มันสิกอเอาง่ายๆบ่เนาะ มือเทียบเขานุ้ยตา เอ้า บะ ก่อนเก่าครับ พอแล้วพี่น้อง อีกงามหนึ่งแล้วครับ บ่าวไก่กับพาพี่น้องหาหน่อไม้มาโดนเติบแล้วครับ บ่าวไก่กับพ่อแล้วเด้พี่น้อง มื้อหน้าจั่งสิมาหาใหม่อีก หน่อไม้ก็มีอยู่ครับ โอ้โห หาหน่อไม้ก็พอได้อยู่เด้ครับพี่น้องผมช่วงนี้ หน่อไม้แหนง หน่อไม้เหี่ยว มีแต่หน่อแดงๆ งามๆ นี่ครับ ต้มพี่น้องผม นี่ส่ำนี่ก็หนักแล้ว เต็มงามอันเนี้ย ส่ำนี่ก็พอแห้งแล้วนี่พี่น้องผม ได้งามหนึ่ง พอ กลับบ้านได้ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวไก่หาหน่อไม้ไปอยากไปกินก็ได้ยามหนึ่งครับ ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วพี่น้องผม ยามหนึ่งเต็ม คันสิเอาอีกก็สิได้อยู่ดอกครับพี่น้อง มันถึงสวย บ่าวไก่ก็สิไปเฮ็ดแนวใหม่นำ คอยหาไปแต่ละมื้อ หามื้อเล็กมื้อน้อยไปครับ เอาไปหลายๆ ก็หนักพี่น้องผม มื้อหน้าจะจั่งมาหาใหม่ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆ ดำๆ นำเด้อครับพี่น้องผม อย่าทันฟ้าวถิ่มฟ้าวปาบ่าวไก่เด้อครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ซะก่อนครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ